แอะแอะ กระจกยังกัดแตกได้นะนางอะ ปากคม ไปไหนนะทำอะไร เนี่ยมืด มูเลย ตรงมุมนั้นแหละนางกัดกระจกแตก ตรงจุดนั้น ต้องคอยไล่ แหมมีพองขนให้เราอีกนะ พอดุหน่อยพองขน แอะ วันนี้อากาศข้างนอกฝนตกค่ะ เฮ้ย อากาศแบบนี้มัน มันเศร้าเนาะมันน่าเบื่อ มันออกไปไหนไม่ได้ ฝนตกหน่อยๆข้างนอก ต้นไม้เขียวเลยอะ อุ้ย ต้นนี้มันเลื้อย เหมาะดีจัง มูเลย ทำอะไร สวัสดีทุกคนนะคะ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ โมนาอาจจะห่างๆหายๆไปมั่งเนาะ แต่บอกตรงๆชีวิตแต่ละวันมันก็ต้องดำเนินต่อไปล่ะค่ะ ไม่รู้จะ เนี่ยทีวียังดูไม่ได้อะคือเราก็ต้องรอให้คนมาช่วย แล้ววันนี้ส่วนมากทาง ทางนี้ก็เป็นวันหยุดน่ะ เราก็ออกไปคือ อืม เพราะว่าเราใส่กล่องสัญญาณอินอ่าใส่สัญญาณโทรทัศน์ใหม่ มันต้องจูนต้องปรับเนาะแต่เราก็ยังทำไม่เป็นรอให้คนมาช่วย <laughs> คือคนเราส่งข้อความไปแล้ว แต่เขาก็ยังไม่สะดวกมาน่ะเนาะไม่เป็นไร เราก็รอต่อไป เราก็อยู่บ้านอยู่แล้ว อยู่บ้านดูนกเนาะ ดูนกทั่วไปมูเลอร์วุ่นวาย ยังไงยังไงก็ยังอยู่ตรงนี้เนาะวันนี้ก็ได้รับข่าวร้ายเนาะ ข่าวร้ายคือน้าค่อมเสียชีวิตนะคะเนาะ ข่าวร้ายของวงการตลกแล้วก็ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ของน้าค่อมทุกคนที่อยู่ประเทศไทยเนาะแล้วก็ที่อยู่ทั่วโลก ก็ขอแสดงความเสียใจกับน้าค่อมและครอบครัวนะคะ ทุกคนเนาะไปไหนมาไหนก็ให้ระวังเนื้อระวังตัวเด้อมีเงินมากมายเท่าไหร่ถ้ามีโรคเข้ามาในตัว โควิด สิบเก้า เข้ามาแล้ว มันก็ยากที่จะรักษาหายเนาะ ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงน้าค่อมแกก็มีหลายโรคหลายอย่างแต่แกก็อายุเยอะแล้วเนาะแกอายุก็หกสิบสามปีแล้ว อายุหกสิบสามปีกว่า แต่แกก็บอกคำสุดท้ายนะว่าไม่จำเป็นก็อย่าออกจากบ้านอันนี้คือคำสุดท้ายที่น้าค่อมเขาพูดในไว้ในทีวีน่ะเนาะ ให้ดูแลรักษาสุขภาพตนเอง ออกจากบ้านก็อย่าลืมใส่แมสกันนะคะใส่แมสเนาะเมื่อออกจากบ้าน หมั่นขยันล้างมือเนาะเมื่อสัมผัสกับสิ่งของนอกบ้านที่เราไม่รู้เราก็ไม่รู้หรอกของอื่นที่คนอื่นเขาจับจับมาน่ะมันจะสะอาดหรือไม่สะอาด แต่เรา เป็นคนที่ไปสัมผัสต่อไปหลังจากนั้นโอ้ยมูเลอร์ยกเท้า เราก็ ล้าง ล้างหมั่นล้างมือให้สะอาด เช็ดแอลกอฮอล์นะถ้าคนไหนมีแอลกอฮอล์เนาะก็เช็ดแอลกอฮอล์ด้วย เวลาจะไปซื้อของหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้ามี ถ้ามีการ คนหลายคนต่อแถวนานๆก็ยืนห่างๆจากคนอื่นเนาะ เพื่อจะ รู้จักรักษาตัวรอดเป็นยอดคนแหละค่ะ รู้จักดูแลตัวเองเนาะ ยังไงก็แล้วแต่ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพเด้อเป็นห่วงจริงๆนะเนี่ย บ้านเรายิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเลยคนป่วยคนได้รับการติดเชื้อเนาะ พูดยากอะบอกตรงพูดยาก เชื้อโรค พรุ่งนี้ก็วันที่หนึ่งเนาะวันแรงงาน ใช่ไหมเมษาพฤษภา วันที่หนึ่งพฤษภาคมคือวันแรงงานแห่งชาติก็ขอให้ก็ขอให้ พนักงานแรงงานแห่งชาติทุกคนดูแลสุขภาพเนาะ ไม่จำเป็นก็อย่าออกจากบ้านซื้ออาหารมากินที่บ้านก็ได้ค่ะมาปรุงเสร็จกินเองเนาะทำอาหารกินเองก็ได้เนาะ ก็พูดไปเรื่อยเปื่อยแหละโมนาไม่รู้จะพูดอะไรไม่รู้จะทำคลิปอะไรด้วย บอกตรงๆบอกตรงๆก็แค่ พาดูมูเลอร์ไปเรื่อยๆแล้วก็พูดไปเรื่อยๆก็เป็นกำลังใจ ทุกคน ทุกวันนี้คำศัพท์นี้ยังใช้ได้เนาะรักษาตัวรอดเป็นยอดคน ยังไงก็ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน ใส่แมสปิดปากเนาะยืนห่างจากบุคคลอื่น หนึ่งถึงสอง เมตร ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ดูความซุกซนของมูเลอร์ มูเลอร์นางก็สงสัยว่าเอ๊ะพูดอะไรเนาะ สวัสดีค่ะ มูเลอร์